ยังทำได้อยู่ไหม ตอนนี้เมื่อกี้เมมโมรี่เต็มแต่ตอนนี้พาไปดูท้องก้อนที่ชอบมาโหฬารเสมอไปดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะตอนนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ แต่ดูสิทองก้อนเนี่ยแก่และ แก่มากกว่าหนูแล้วนะคะและนู่นผีเสื้อ ทองก้อนเนี่ยแก่มากกว่าหนูหมาของหนูชื่อว่าทองก้อนตอนเด็กๆน่าเอ็นดูมากเลยค่ะแต่ตอนนี้ไม่น่าเอ็นดูแล้วและทุกคนต้องซาบซึ้งความเสียใจของหนูก็คือ หนูเนี่ย ได้รับอุบัติเหตุก็คือทองก้อนเนี่ย กัดหมาอีกตัวหนึ่งตาย ที่จริงหนูมีหมาสองตัวแต่ว่าทองก้อนเนี่ยกัดจนตายเลยก็คือหนูไป ตอนที่โควิดยังไม่มาเนี่ยหนูไปเที่ยว เชียงใหม่แต่ว่า เราปล่อยทองก้อนไว้คนเดียวแล้วพี่เพียรกับพี่ขวัญแล้วก็พี่ติ๊กเนี่ยก็มาบ้านแต่ว่าเจอเหตุการณ์ก็คือทองก้อนไล่กัดทองแดงจนตาย แล้วก็ พอกลับมา พวกเขาฝังศพทองแดงเสร็จแล้วแหละ เราคิดถึงทองแดงมากฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วง แล้ว สังเกตไหมว่าบรรยากาศอาจจะเยอะบรรยากาศอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้นาฬิกาเริ่มย้อนกลับค่ะแต่ตอนนี้หนูต้องรีบหน่อยนะคะแต่ว่าดูสินี่คือสัตว์เลี้ยงของหนูเป็นของเล่นอันนี้ชื่อว่าทอม มีช็อกโกแลตติดที่หน้าผากแล้วก็อันนี้ชื่อว่าบูบ้า มี มัน ในคู่มืออาจจะไม่เป็นสีแต่ว่าที่จริงเปลี่ยนสี แล้วก็นี่ โจโจ้ มีใบไม้แปะหัวแต่ตอนนี้ต้องรีบหน่อยแล้วค่ะโอ้ถึงเวลาแล้วค่ะ bye bye ตอนนี้หนูต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ เริ่มจะหมดเวลาแล้ว bye bye ค่ะจุ๊บจุ๊บ bye bye ไว้เจอกันอีกครั้งหน้านะ